នោះហើយ
ลืมบอกแล้ว
បាទអឺកំសោស្រួលម៉ែអើយមនុស្សរឯងច្នេះតើក្រកតែពីទីស៊ីម៉ែវសបថ្ងៃឡើងស្គួមតងខ្លួនអស់ក្រករួចក៏ដើររត់ទៅនើបរបស្រុកសឿមតានឹងឃើញទៅនឹបគេម៉ែវើយឡប់មកប្រទេសក៏ចេះហើយអឺដើរសពថ្ងៃសពថ្ងៃឡើងភងគីភើឡើងគីយោស្រាលៀកគីឃើញមុខ <laughs> អូឃើញតែផកសពថ្ងៃបានអង្គុយទិញទេផកតែនឹងគីស្តាងនៅដេកដេលហើយស្វឹងដេកគ្នាវ៉ាស្រាផកនឹងគីនៅហើយក៏ขอบคุณเจริญเจริญเนอนายห้าง Phairot Sao บัตรตอนเตรก็กี่คืนกำไรสู่ท่านผู้ชมบาทกี่อ้อยมือฟรีเนอะให้แต่กินมาเก็บดอกอาตอนกี่ลวสีดี <laughs> ฮะแม่ชื่อโนมนี่แต่ขมาดอบรอบหลอบหล่อเฮ้ยแม่เคยขมาดใจมองเดอตุ่มยะสงสัยกึดตาให้เด้งไม่แต่เธอโอยตาเนอะแม่เนอะนอมขังนอกก็โอ้ยจกเอฟลงเด้งอย่างนายอย่างในก็มือตัวเนื้อเขตขังนี่มันเมียนลิเกเจ๊เทวะโมปีบรีรัมเมียนแต่ระบอแปลกแปลกลิเกมดระเยก็เมียนสระขังเองที่เฮามดเชฟเด้งเนาะไฮเมียนโอ้ยเตสงสัยตัวซีสินตุยกีเลยกันตรงระเยมดอ่ะฟังเพลงกันไหมเอ่ยขอบคุณมากครับอยากฟังเพลงไหนแนะนำมาครับสำหรับชุดนี้ครับเป็นลิเกดนตรีนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ฟังสักผลงานเพลงครับเพลงที่กำลังฮิตติดอันดับครับธรณีกันแสง <laughs> เออเจอมุกสงุดเออปันแค่ปรังเนาะอะไรอ้าวนักดนตรีเตรียมพร้อมมิวสิกวันเดือนปีเกิดเย้โอ้ขมเอาเสือกักเมื่อโตเมื่อมีสุกุก เมาสกุกเมื่อมีข้างกรอบสกัก เมาสกักเมื่อมีข้างกรอบสกุก ดึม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  ดึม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  จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน ยืดเลยแม่เวีย เฮ้ยเฮ้ยชอบ อากิแบงกิ๊กไอ้โม่ ที่รัก ว้าว ยื้อ เจอหน้าเธอกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องทนทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ฉันนั้นอยากขอร้องให้เธอเปลี่ยนใจ ไอ้เอ้ยเอ้ยเจ๊เต้เมียนกรุบสระ กิ๊กยืงเมียนแต่เรียวนี่ มารู้เรื่องสนาสรมแต่สราตัวเก๋ เออ เฮ้ยโยทำไม อันปากกิ๊กอันลิกไอ้กิ๊กอันมือ อยู่อยู่ปากคนนี้ เออ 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 จ้ะ ผมลืมบอกแล้วมาแล้วผมลืมบอกแล้ว ผมลืมบอกแล้วมาแล้วผมลืมบอกแล้วได้ยินแต่เสียงแจวแจวลืมผมแล้วหรือยังเสือแม่เว้ยลืมผมแล้วหรือยังหากยังไม่ลืมจะร้องกันเตรียมให้ฟังนั่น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  หากยังไม่ลืมจะร้องกันเตรียมให้ฟังเพลงเสียงให้ดังก้องกังวานทั่วไพรเสือแม่เว้ยก้องกังวานทั่วไพร เรี รัมย์สุรินทร์อำเภอปราสาทประโคนชัยนั่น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  บุรีรัมย์สุรินทร์อำเภอปราสาทประโคนชัยไอ้ลืมบอกแล้วไงขอรับใช้แฟนแฟนเสริงแม่เว้ยขอรับใช้แฟนแฟนตลกสรอกกราวมันเมียนเศร้าควงแขน เออ ตลกสรอกกราวมันเมียนเศร้าควงแขนหมดจริงก็เตรียมบอลแฟนอ้อยเจยอ้อยกำลังเจิดเสริงแม่เว้ยอ้อยเจยอ้อยกำลังเจิด เฮ้ยฮบ ยึดเลยห่างเครื่อง เออเออ เออ เออ ฮับเออ ขอบคุณมากๆครับสำหรับเจ้าของรางวัล ឆ្នាំនេះធ្វើស្រែម៉ែវៃវារៀងយ៉ាងស្លុតណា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  ឆ្នាំនេះធ្វើស្រែម៉ែវៃវារៀងយ៉ាងស្លុតស្ទូងស្រែដៃអត់វាកលិតច្រមុះមិនได้ស្រែម៉ែវើយ កលិតច្រមុះមិនได้ไอ้ลืมลงเลงและจำตัวเองไม่ได้เออ ไอ้ลืมลงเลงและจำตัวเองไม่ได้ถามว่าผมเป็นใครบอกแล้วไงว่าลืมเสือแม่เว้ยบอกแล้วไงว่าลืมผมนอนกลางวันผมฝันว่านอนกลางคืน นั่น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  ผมนอนกลางวันผมฝันว่านอนกลางคืนตกใจลุกยืนเมื่อคืนผมนอนกับใครเสือแม่เว้ยผมนอนกับใคร ใช่ใช่ อ่าไม่กระโหดเสรยึง ครับ ใช่ใช่ใช่ เจ้ ถามเรียมได้ดอบไม่ไว้เข้ารุกใหญ่ตา
อาจารย์
ได้ดอบไม่ไว้เข้ารุกใหญ่ตาขอเตราตนาตนา อภัยเจ้าโกนพองเตราแม่เว้ยอภัยอาลืมพองโกนโอไงนะจุบแม่เอานมน้องนั่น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  អាលឺមកថ្ងៃនេះជួបម៉ែឪទីតម្ដងខុសត្រូវអភ័យផងម្នាយវើយលីងយកយប់នេះស្រងម៉ែវើយម៉ែឪមើលស្រេនអឺហិចហិចហប់អឺអូនច្រៀងសំណេះអាលឺមសំឈប់ណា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 អាលឺមច្រៀងសំណេះម៉ែវើយអាលឺមសំឈប់លើកម្រាមដៃដប់ស្ដាប់រឿងតទៀតស្រងមេវើយរឿងតទៀតប្រាប់តង់ស្រកឆ្ងាយនៃវប្រាប់តង់ស្រកប៊ីតនោះប្រាប់តង់ស្រកឆ្ងាយនៃវប្រាប់តង់ស្រកប៊ីតស្ដាប់រឿងតទៀតឲ្យវានឹងកើតចយ៉ាងណាស្រងមេវើយអូនយប់នេះអប់អប់អប់អូអានោះរឿងយ៉ាងមួយមុតមកដល់ភ្លេងขอบคุณครับ ติดหอยอันกรุกบ้อนแต่เจ๊หอยกนองเมืองแต่เมียนจ่ออืมอันเอ้ยเมียนราแต่เมียนอารุนรุนไม่ใหญ่ปฏิบิดเออสาธุไม่มานาลุยสตางอันเอ้ยมดเรียเรียจึงนี่จ่อ
โอ้แรงลิงจรูโพดปีเด้ง
โอ้ยอันจีโจโต
เนียนโอจีไรแต่เต้าจีดอนรุดาเม
nó có anh kiêu ôi anh chi mẹ cho
อันให้เนี่ยโย
à có rô xi na trơn phlau là
โรซี่มาเพลาเวบัลลัง
ยมปรับอันอันบ้านโอ้ยนังตตามรั่วนัวนายไปเฮวะนูเป็นทองอึบเลยไอ้สเกลละ
ไม่ยกเองยกโอ้ยหนุ่มพเยอะอะไร
นี่เฮาไม่ยกกิ๊ก
อ้าวฉับโย
โยโมน่าเลยนะ
นี่นั่นเนาะ
โอ้อะไรแต่ตุกโอ้ยโตรอันเฮียนโยเตอันเฮียนปาเตใครเวรเมื่อ
เมื่อโอ้ยทยังไงปุ้ยเขียวซอกเนาะเออ
จับตกไปยัดปั่น
ชับลูก
เมื่อเมื่อเมื่อไปตุกนู่เออโอ้อากิกาบนี่ก็เต็งเกิดสไรก็สนมบอง
หำหำใหญ่
บาท
คือหำลาว
จ้า อืม
หำแบบกลางก็คือหำของคนใต้ถ้าหำน้อยน้อยหำคนเชียงใหม่หำต่อไป
เออ
ของกูมึงดูเอาเอง
เธอยังแก มันอีรนา ใหญ่ตามโมมึกโนปิงสระ อาเญบเอ้ยดะโมเญาะเญาะ อามือสระ อาเองปิ่งเฮย
วันนี้เป็นคนจีนนั่งเครื่องบินมาแต่ปอยเป็ด
เอ๊ะ
วันนี้เป็นของจริงนั่งเครื่องบินมาแต่ปอยเป็ดปอยเป็ดปอยเป็ดบ้านเฮาปอยเป็ด
คนจีนใหญ่เวียนู เอ๊ะ
โอ้ย
เป็นคนจีนนั่งเครื่องบินมาจากปอยเปต
ก็ตอนกูมาจากฮ่องกง โอ้ได้บ่ถึงไอ้ประเทศกัมพูชาอ้วชะโงกดูอย่างนี้
อ๋อแสดงแต่ไอ้ชงกจันปีหน้าต่างระบินเต้า
ฮ่อ
เพราะแต่ปพวกเอาพัดมดตัวมาหิ้งฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ มือแต่งโคลนโมนะอะไรเงยอิลโซอิลเซอีกละก็ได้เอ
โอ้ย
้ย อามุก
นี่ให้โมกำลังกายพอ
อามุกมดอย่างเจ้าเฮินเจ๊ติด เอ๊ะ เอ๊ะ อ้า เอ๊ะ เมื่อเวเธอคลุนโมเนาะ มึงรู้ตัวไหมว่าในห้าง เขาเอาพวกเรามาอัดในเมือง
นอก็เลย
หลังจากที่พวกเรา อัดที่บ้านนอก ตอนนี้อัดในเมืองนะ
นอในห้างถึงเขาจะเป็นคนรวยเขาก็ชอบของแปลกเหมือนกัน
เปลกกับเปลกโพดอะไรเงยเด้งแต่กระตัวมเองนะเลือกทมรวยเกิดบังสะเบาออกปิ้งจึงนี่ก็ได้อะไร
น้องอันเด้งเฮ้ยแต่พงเองนะคณะนี้มีแต่ลิเกอย่างขโมย เตอามืออะไรก็เงินโอ้ยเจี๊ยเจี๊ยกับเลงไปซะปล่อยให้เขาดูซะ
เอ๊ะ มืออีเนาะอันเอ้ย อืม
สงสัยมีของมันไม่เท่าเขามั้งไม่กล้าเปิดเผย
เปิดก็เปิดโพดอะไรเงยอันอีลกี่ละนังเงบเฮยอันเย็บยีเนาะเขาไหนเนาะกลับกโลกและรถมโนขังกราว
ได้ไอ้ดักไข่กระนองวิสอัพนะพี่เลยดักไข่กราวมันเนาะ
เออพอแต่สะอับมือหอมก
มันก็เรื่องของอ้วเว้ย
อ่า โอ้ยไม่โอ้ยเองเจ๊จิ้นพองรอย
เน่ลืมไม่รู้อะไรเชื้อสายอ้วเป็นเชื้อจริงทั้งนั้น
อ๋ออ้วไม่รู้โอ้ไม่น่าละมึงถึงมีหมวกมาอย่างนี้
เออนี่ถ้ากลางคืนอ้วไม่เดินเอานะกระโดกเอา
อ๋อแสดงว่ามึงมีเชื้อจริง
เออ
แล้วแล้วแล้วพ่อแม่เป็นของจริงด้วยเหรอ
พ่อแม่จริง
อ๋อเออกูเพิ่งรู้นะว่าพ่อแม่มึงเป็นของจริง
ฮ่อฮ่อ
ไม่ต้องห่อหรอกใส่ถุง
อันนี้เป็นภาษาของจีนเขา
อ๋อห่อ
ไม่ใช่ห่อข้าวห่อปลา
ไม่รู้กูอยู่บ้างนอกถ้าห่อแล้วกินที่นู่นเลี้ยงคุ้ยหนุน
ห่อคือคำที่เขาพูดกลาง
อ๋อแล้วตรงนี้ทำไมมึงไม่อยู่กับพ่อแม่มึงพ่อแม่มึงไม่อยู่เลยกลางเหรอ
แกไม่ไล่อยู่เรื่อยกลางเลี้ยวอ่ะ
ฮะ
พ่อแม่อ้วไม่ไล่อยู่เรื่อยกลางเลี้ยว
เอ้ยมึงอย่าทำหน้าอย่างงั้นสิอ้วใจไม่ดีแล้วพ่อแม่มึงไปไหน
ตรงนี้พ่อกับแม่อ้ว เตี่ยกับมาอ้ว
อืม
ทะเลาะกัน
อืม
ตรงนี้แกได้เย็กกังไปเลี้ยว
ฮะ
แม่แกเย็กกังกับพ่อเลี้ยวอ่ะ
ฮะแยกกัน
เออ
แยกแยก
นั่งแลที่คงไทยเขาเรียกว่าแยกกังแต่คงจีนเขาเรียกแยกกัง
อ๋อเข้าใจเข้าใจแสดงว่า พูด พูดไทยไม่ชัด
ฮ่อฮ่อ
อืมแยกกันก็คือแยกกลาง
ฮ่อ
อ๋อแล้ว
ขนาดว่านั่งนะ แกไปส่งอ้วที่สถานีรถไฟนะ
อืม อืม
แกโกกับพ่ออีกแยกกันข้างสถานีรถไฟเลย
แม่มึงกับพ่อมึงไง
เออ แก
แยกกันที่สถานีรถไฟ
เออ
ทะเลาะกัน
เออ
แสดงว่าพ่อแม่มึงเป็นคงใจร้อง
ใจร้องขนาดโกกังต้องกลางวังแยกกันต้องกลางวัง โกกังต้องกลางคืนแยกกันต้องกลางคืน
อืมนี่แหละนะพ่อแม่ไม่มีความอารีอารอบไม่รู้จักคิดถึงหัวใจของผู้เป็นลูก
เออแล้วพ่อแม่หรือ
ทะเลาะกันทีไรแยกกันทุกทีอย่างนี้ลูกมีปมด้อย
เออแล้วพ่อ
แล้วพ่อแม่มึงน่ะ
ฮะ
เคยแยกกันให้มึงเห็นไหม
ก็ช่วงที่แกเผลอไปอ่ะ
แกทะเลาะกันแล้วแยกให้มึงเห็นเลยเหรอ
เออ
หลายเห็นหลายครั้งไหม
อู้ต้องนั่งหลายครั้งอยู่
อ๋อแม่มึงใจร้องเพราะมึงใจร้องเนาะกูเห็นใจมึง
เออ แล้วพ่อแม่ลือไม่เคยเย็กกังเหรอ
พ่อแม่อ้วเป็นของใจลีแกรักกังแกอยู่เลยกังแกไม่เคยแยกกัง ไม่เหมือนพ่อแม่มึงเออบางครั้งกูไปกูเจอแม่มึงเหมือนกัน
เจอแม่อ้วอีก
เออไปถึงแม่มึงถามว่ามึงเป็นใครกูบอกว่าฉันเป็นเพื่อนกับไอ้แหงบ
ฮ่อฮ่อ
แกกกกับมึงเมื่อไหร่ไม่รู้ดันมากดถึงกูอีก
นี่นะ
เห็นหน้ากูมึงไปเลยมึงไปเลยมึงอย่ามายุ่งกับกูมึงไปไหนก็ไป
อ๋อ โอ้
ทะเลาะกับกูแล้วแม่มึงก็เย็ดกับกูอีก
เว้งกรรมมาเรา
แยกทางกันทะเลาะกันแยกทางกันกับแม่มึง
เออ
อืมกูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเห็นใจแม่มึงกูก็เลยเย็กเลย เย็กมาเลย
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวอ้วจะไปเที่ยวบ้างหรือ
ไปทำไมเหรอ
อ๋อไปคุยธุระกับแม่ลือแล้วก็แยกกันกับแม่ลือไง
เผอิญว่าแม่อ้วตายแล้วถ้ามึงจะคุยกับแม่กูมึงต้องไปที่อาพักเมง
อ๋อ
แม่กูอยู่อาพักเมง
อ๋อตายแล้วเดี๋ยวตตอนนี้ว่าอายุป่างนี้เลี้ยว
อืม
เดี๋ยวว่าก็ตายอีกใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวว่าก็ตามไปแยกที่นั่งเลย
อากีบันก็จะเจ็บบ้าละเร่ง เออ ยี่ตามไปเย็กที่นาง
ไอ้ชอบเว้นเนาะ กี่บาทเยอะเขามามาข้างชอบมาข้าง
ก็แล้วแต่พระเนกไปชอบ กระหม่อมถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะนี่คือเจ้าหน้าที่
เจริญสุขเถิดไอ้ลืม เอ๊ะทหารเมืองเรานี่แต่งตัวแปลกกันทุกคน
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมให้หาว ฉันรอจะคุยกับเธอ
เฮ้ยเข้ามา
เมื่อตะกี้ใครเล่นเพลงยาม มึงคิดว่ากูเป็นยามบ่ นี่คือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มึงอยากเจอตีนเจ้าหน้าที่เหรอ
โอ้เจิดเลยวะ
เฮ้ยจัดจัดจะแกมีรถผ่านมุกไอ
โอ้
มีอะไรคุยกันไป
เอ้ยเจ้าหน้าที่มารับทหารน้อย
ทหารอยู่โน่นแล้วรับมา
มาจากเมืองไหน <laughs> ทหารเลี้ยว เฮาเฮามาไกลแม่เฮามาจากเมืองของกษัตริย์ศรีทรงธรรมแม่ สีทรงธรรม
อืม
อ๋อ
และองค์ศรีซื่อๆอยู่บ่วะ
เนี่ย